จอกว้าง หกจุดสี่ ความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี Plus สีสดสว่าง คอนทราสต์คมชัดกว่าจอ แอล อี ดี ถึง สิบ เท่าค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแหม่มนะคะ ในช่อง J9 Channel ค่ะ วันนี้นะคะแหม่มจะมารีวิว Samsung Galaxy A สามสิบเอ็ด ค่ะ ในส่วนของ Samsung Galaxy A สามสิบเอ็ด มี สาม สีให้เลือกนะคะ สีแรกเลยจะเป็นสี Prism Crush Blue Prism Crush White แล้วก็ Prism Crush Black นะคะ มี สาม สีนะคะ วันนี้นะคะแหม่มจะมาแนะนำฟีเจอร์เด่นๆของ Samsung Galaxy A สามสิบเอ็ด ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะจะเป็นในส่วนของตัวกล้องนะคะ กล้องของ Samsung Galaxy A สามสิบเอ็ด นะคะ ให้มาถึง สี่ ตัวด้วยกันนะคะ ในส่วนของกล้องหลังนะคะ ในส่วนของกล้องตัวแรกนะคะ จะเป็นในส่วนของตัวกล้องหลักค่ะ ตัวนี้ความละเอียดจะอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านนะคะ ในส่วนของ ค่ารูรับแสงจะอยู่ที่ สองจุดสอง ค่ะ ถ่ายกลางวันได้คมชัด ถ่ายกลางคืนได้สว่างนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวแหม่มจะเข้ามาในส่วนของตัวกล้องให้เห็นกันเลย นี่ค่ะ ในส่วนของตัวกล้องนะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าเราต้องการที่จะถ่ายรูปนะคะ แล้วเราเห็นแล้วว่าสีเนี่ยดูแบบ อยากได้ความสว่างของภาพมากขึ้นกว่านี้นะคะ แค่แตะไปที่หน้าจอค่ะ แล้วก็เราเลือกปรับโหมดความสว่างของภาพได้เลยค่ะ ตัวนี้ทำให้ภาพเนี่ยค่ะ ดูสว่างขึ้นมาทันทีเลยนะคะ ในส่วนของกล้องตัวที่สองนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวนี้เลยค่ะ จะเป็นตัวกล้องล่างนี้เห็นไหมเอ่ย ตัวนี้ค่ะนะคะ รองลงมาจากตัวกล้องหลักนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวเลนส์ ultra wide ค่ะ ความละเอียดกล้องจะอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนะคะ ถ่ายภาพมุมกว้างได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม องศากันเลยค่ะ ตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวผมเข้าไปที่กล้องให้ดูเลย ตอนนี้นะคะเมมอยู่ที่กล้องหลักนะคะ แต่เราจะเปลี่ยนโหมดมาใช้เป็นเลนส์ตัว ultra wide นะคะ ตัวนี้ง่ายๆเลยค่ะ แค่เราแตะมาที่ใบไม้สามใบตัวนี้ค่ะ ปึ๊บ กล้องก็จะเปลี่ยนให้ทันทีเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ บอกเลยค่ะ เราจะถ่ายคน นะคะ พร้อมวิวเนี่ยค่ะ เราสามารถใช้ตัวเลนส์ ultra wide ตัวนี้ได้เลยค่ะ บอกคุณลูกค้าเลยค่ะว่าไม่ว่าภาพจะกว้างแค่ไหนนะคะ เราไม่ต้องเดินไกลค่ะ เราใช้แค่กล้องตัวเลนส์ ultra wide ตัวนี้ตัวเดียวค่ะ จบเลยนะคะ ตัวนี้ให้ดูกันอีกครั้งนะคะ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัวกล้องหลักนะคะ แล้วเราเลือกมาเป็นตัวเลนส์ ultra wide นะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปตั้งค่าใดๆเลยค่ะ ในส่วนของกล้องตัวที่สามนะคะ จะเป็นในส่วนของกล้องตัว Live Focus ค่ะ จะเป็นในส่วนของกล้องตัวบนนะคะ ตัวนี้ความละเอียดของกล้องจะอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซลนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะมาถ่ายในส่วนของการถ่ายโหมด Live Focus นะคะ ถ้าสมมุติว่าคุณลูกค้าต้องการถ่ายโหมด Live Focus นะคะ เข้าไปที่ ข้างๆนี้เลยค่ะ นี่เห็นไหมเอ่ย จะเป็นคำว่า Live Focus นะคะ ตัวนี้เราแตะไปเลยเป็นโหมด Live Focus นะคะ ตัวนี้มันจะถ่ายนะคะ เป็นต้นไม้นะคะ ถ้าขึ้นคำว่าพร้อมเมื่อไหร่นะคะ เห็นไหมเอ่ย อ่า พอขึ้นคำว่าพร้อมปุ๊บ มันกดถ่ายได้เลย นี่ค่ะ ตัวรูปที่เราถ่ายออกมานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะเราสามารถเปลี่ยนเอฟเฟกต์ภาพพื้นหลังได้เลยนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ แค่เรามาเลือกจากตัวนี้ได้เลย เนี่ยค่ะ ก็จะมีในส่วนของภาพเบลอตัวนี้ค่ะ เราอยากให้เบลอมากเบลอน้อยเราใช้ตัวนี้ได้เลยค่ะ หรือว่าเราจะเลือกเป็น spin ก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ มันจะทำให้ภาพเนี่ยหมุนนะคะ เป็นวงกลมนะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวซูมเนี่ยค่ะ ภาพมันก็จะซูมภาพให้นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นในส่วนของตัว color point นะคะ หรือว่าจะเป็นเขาเรียกง่ายๆว่าเป็นโหมดสีขาวดำนะคะ เราใช้กล้องตัวนี้ได้เลยค่ะ ในส่วนของกล้องตัวที่สี่นะคะ ก็จะเป็นเลนส์ macro ค่ะ ความละเอียดจะอยู่ที่ห้าล้านพิกเซลนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นการถ่ายวัตถุที่มีขนาดใกล้นะคะ การถ่ายวัตถุที่มีขนาดใกล้นะคะ ก็อยู่ในระยะ สามถึงห้า เมตรนะคะ ตัวนี้เลย แค่คุณลูกค้าเนี่ยค่ะ เข้ามาที่กล้องนะคะ แล้วก็เลือกไปที่อื่นๆค่ะ ตัวนี้แล้วก็ลองมาเลือกเป็นที่ตัวเลนส์ macro ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นการจับวัตถุที่มีขนาดเล็กนะคะ เหมือนเช่นในส่วนของที่เป็นตัวอักษรนะคะ หรือจะเป็นในส่วนของหยดน้ำ แล้วก็จะเป็นในส่วนของแมลงตัวเล็กๆนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะเหมียนจะลองมาถ่ายวัตถุที่มีขนาดเล็กนะคะ เหมียนจะถ่ายในส่วนของตัวอักษรนะคะ ตัวนี้เลย นี่ค่ะ ระยะห่างนะคะจะอยู่ที่ สามถึงห้า เมตรนะคะ ตัวนี้จะเห็นตัวอักษรที่ชัดเจนขึ้นมาเลยค่ะ อืม นี่จ้ะ ในส่วนของที่มันถ่ายออกมา เห็นไหมคะ ตัวนี้นะคะก็คือเราจะเห็นตัวอักษรที่ชัดเจนเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัวกล้องหลัง ของตัว Samsung Galaxy A สามหนึ่ง ทั้ง สี่ ตัวนะคะ ในส่วนของกล้องหน้าของ Samsung Galaxy A สามหนึ่ง นะคะ ตัวนี้ ความละเอียดจะอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านพิกเซลนะคะ ค่ารูรับแสงจะอยู่ที่ สองจุดสอง ค่ะ ตัวนี้เดี๋ยวหนูมาเปิดในส่วนของตัวกล้องให้ดูกันเลยค่ะ พอเปิดตัวกล้องมานะคะ ตัวนี้ค่ะ ภาพจะเป็นโหมด Beauty ให้เลยนะคะ อัตโนมัตินะคะ ตัวนี้นะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าคุณลูกค้าอยากต้องการที่จะแบบให้มัน Beauty เพิ่มนะคะ เราก็แตะไปที่ ตัวนี้เลยค่ะ แล้วเราเลือกสามารถปรับความเนียนของใบหน้าได้เลยไหนเอ่ย ตัวนี้ค่ะ เราสามารถเลือกปรับความเนียนได้เลย ได้ถึง แปด ระดับเลยนะคะ ตัวนี้ ค่ะ แล้วก็ถ้านอกจากนี้นะคะ ในส่วนของกล้องหน้านะคะ เราก็ยังมีโหมด Live Focus ให้ด้วยค่ะ เราแค่แตะโหมด Live Focus ตัวนี้ค่ะ เมื่อขึ้นคำว่าพร้อมเมื่อไหร่นะคะ เราสามารถแตะถ่ายได้เลย อืม ตัวนี้ค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวกล้องนะคะ ตัวนี้เราสามารถ เลือกเอฟเฟกต์ได้นะคะ เหมือนกันค่ะ กับในส่วนของตัวกล้องหลังนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ แบบเบลอมากนะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของ spin เหมือนเดิมค่ะ หรือจะเป็นในส่วนของตัวซูมนะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของ อ่า color point นะคะ จะเป็นโหมดสีเขาเรียกว่าสีโทนขาวดำนะคะ ตัวนี้ค่ะ ในส่วนของตัวกล้องหน้านะคะ ในส่วนของตัวจอนะคะ หน้าจอจะเป็นหน้าจอแบบ Super AMOLED ค่ะ จอกว้าง หกจุดสี่ ความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี Plus สีสดสว่าง contrast คมชัดกว่าจอ แอล อี ดี ถึง สิบ เท่าค่ะ ในส่วนของตัวแบตเตอรี่นะคะ บอกเลยค่ะ แบตเตอรี่ตัวนี้นะคะ เราให้มาถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์ค่ะ สามารถใช้งานได้ตลอดวันค่ะ ซี พี ยู นะคะ ตัวนี้เราใช้เป็น Kirin หกเจ็ดหกแปด ค่ะ ในส่วนของตัว แรม ตัวนี้ให้มาเป็นตัว แรม แปด ค่ะ ความจำเครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกค่ะ สามารถใส่ Memory Card ได้ถึง ห้าร้อยสิบสอง กิกค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัว body นะคะ บอกเลยค่ะ body ของตัว Samsung Galaxy A สามหนึ่ง ตัวนี้นะคะ บอกเลยค่ะ จะเป็นตัวสีพาสเทลค่ะ ดูพรีเมียมค่ะ โค้งจับกระชับมือเลยค่ะ ราคาเพียง เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเองค่ะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหามือถือหรืออุปกรณ์เสริมต่างๆ แวะไปที่ร้าน เจ ไนน์ ทุกสาขาใกล้บ้านคุณ หรือสั่งซื้อออนไลน์ได้ที่ ไลน์ แอท เจ ไนน์ Phone Facebook เจ ไนน์ Phone สำหรับวันนี้แหม่มลาไปก่อนค่ะ